ทราบใช่ไหมครับว่าตัวเองเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง
ไม่อะค่ะหมอบอกค่ะ ว่าไม่รู้จักค่ะ
สังเกตไหมครับว่าตัวตาดำสองข้างเราดูไม่เข้าเท่ากันแล้วก็ดูง่วงนอน
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเวลาใช้สายตาเยอะๆรู้สึกหนักตาไหมคะ
อืมก็เมื่อยเหมือนกันนะ
เมื่อยๆใช่ไหมคะ โอเคแล้วมีตาในดวงใจที่อยากได้ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มี
ค่ะ
แล้วปกติแต่งตาไหมฮะแต่งหน้าแต่งอะไรมาอะไรเนอร์
ก็แต่งค่ะ อายไลเนอร์ด้วย
หรอครับมีต่อขนตามีใช้ติดขนตาปลอมไหมฮะ
บางทีก็ชอบแบบชอบก็ใช้หรือว่าไปงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วการแต่งตานี้เราแต่งบ่อยไหมฮะ อาทิตย์หนึ่งทุกวันไหมหรือว่ามากกว่า3 วัน
สุ มา ทุกแทบทุกวันนะคะ
อ๋อ
ถ้ามีเวลา
ก็แปลว่าคนชอบแต่งตาอยู่แล้วก็ต้องมีชั้นตานิดนึงเนาะแปลว่ายังไม่มีตาในดวงใจว่าเราได้แบบไหน
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
แต่พอได้ข้อมูลมาเดี๋ยวผมจะดีไซน์ให้นะครับว่าอยากได้แบบไหนแต่ว่าประเด็นหลักคือต้องมีการปรับกล้ามเนื้อตา เพราะว่าเราดู ตาสองข้างมันต่างกันค่อนข้างชัดเจน แล้วเดี๋ยวพอ ออกแบบให้แล้วเดี๋ยวผมจะขอวัดความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออีกทีหนึ่งในห้องที่จะทำเลยในห้องผ่าตัดเลยเพื่อที่เราจะได้เห็นว่าการประสบความสำเร็จของการทำมันน่าจะได้ประมาณไหน
หมอแล้วทำไมเราต้องกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยอะทำไมเราไม่มีแรงอะหมอ
กล้ามเนื้ออ่อนแรงมันคือหนึ่งคือมันเป็นพันธุกรรมด้วยครับแล้วก็มันมีความผิดปกติของกล้ามเนื้อที่ตรงนั้นที่แรงมันลดลงเหมือนกับ แขนขวาแขนซ้ายที่เราไม่ค่อยได้ใช้เราใช้ไม่เท่ากันแต่บังเอิญของเราอะบังเอิญมันมีมาแต่เดิมไม่เท่ากันเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพอตอนเด็กๆเนี่ย กล้ามเนื้อพวกนี้ยังไม่ค่อยบางมาก พอไม่บางมากมันก็เลยยังเห็นความแตกต่างน้อย กับข้อที่2พอเราใช้สองข้างที่มันไม่เท่ากันตั้งแต่แรก ข้างที่อ่อนแอก็จะมีตัวช่วยก็คือกล้ามเนื้อหน้าผาก
อืมอืม
พอเวลาเราลืมตาขึ้นมาเสร็จปุ๊บเรา ไม่มีแรงมากหน้าผากก็จะช่วยยก พอช่วยยกมันก็จะทำให้เราเบิกตาได้เยอะขึ้น ซึ่งข้อเสียของมันคือพอเราใช้ไปเรื่อยๆหน้าผากใช้ไปเรื่อยๆอันนี้เป็นกล้ามเนื้อที่เล็กมันเหมือนกับโอ้มีคนช่วยฉันละฉันไม่ต้องใช้เยอะก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยยิ่งทำให้กล้ามเนื้อเราอ่อนแรงมากขึ้นอีก สรุปก็คือ1คือเป็นอยู่เดิม2ระยะเวลาแล้วก็การช่วยของกล้ามเนื้อหลายๆส่วนที่ไม่ใช่กล้ามเนื้อตามันเองเราก็เลยจำเป็นต้องที่มาปรับเพื่อที่จะไม่ให้มันแย่ขึ้น ใช่ไหมคะอันนี้คือข้อที่1ส่วนข้อที่2คือถ้าเกิดเรามีภาวะตรงนี้ที่มันมีความแข็งแรงไม่เพียงพอการทำชั้นตาเนี่ยโอกาสที่จะเท่ากันเป็นไปได้ยากมากถ้าเราอ่อนแรงอย่างเงี้ยสองข้างพร้อมกันเราทำชั้นตาได้ยังไงก็เท่ากันแต่บังเอิญสองข้างเราต่างกันไง
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวชั้นตาก็จะไม่เท่ากัน มันก็เลยต้องแก้ที่ต้นเหตุด้วยครับ
หมอแล้วคนเขาก็เป็นแบบนี้กันเยอะเหรอคะ
ตอนนี้เยอะมากเจอเยอะมาก
อ๋อแล้วเขาจะทำไงกันนะหมอ
และ คือต้องขึ้นอยู่กับว่าความกังวลเขาแค่ไหน ถ้าบางคนพอมองผมเห็นมองเสร็จปุ๊บโอเคมีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงแต่ตัวเขาเองอาจจะยังไม่รู้สึกว่ามันคือปัญหา
อ๋อ
อันนี้เราก็อาจจะต้องบอกเขาว่าถ้าเกิดว่าทำได้ชั้นตาโดยไม่ต้องแก้ได้แต่ถามว่าในช่วงแรกชั้นตาจะเท่ากันแต่พอหลังๆไปความอ่อนแรงมันไม่เท่ากันการลืมตาที่ไม่เท่ากันชั้นตาก็จะหนาไม่เท่ากันมันก็จะเกิดปัญหาได้เราก็ต้องบอกลูกค้าให้เข้าใจก่อนถ้าเกิดว่าเขาโอเครับได้ แล้วทำไปแล้วมันเกิดแบบที่ผมบอกจริงๆเราก็จะได้ไม่มีปัญหากันไงฮะก็จะได้ไม่ทะเลาะกัน
อืม